ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ หนึ่ง นางสาวปัทมาเทพามาศรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสี่ สอง นายสุทน เกิดมณี ผู้ทรงคุณวุฒิ อดีตผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ สาม นายณรงค์ เบญจศักดิ์ ผู้ทรงคุณวุฒิ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์แปด
รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นายบพิตรแก้วสัง ตำแหน่งผู้อำนวยการศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดดอนไคล จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสี่ มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบหก คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนวัดดอนไคลได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สู่มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยวิเคราะห์หลักสูตรให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา สอดคล้องกับสาระความต้องการของชาติ ท้องถิ่นและผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ พี แอล ซี กระบวนการวิจัย สร้างนวัตกรรม เป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูรายกลุ่มสาระและรายบุคคลในทุกภาคเรียน ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานต้นสังกัด บริหารจัดการสถานศึกษา โดยยึดระเบียบกฎหมาย ข้อบังคับ จรรยาบรรณวิชาชีพ บริหารแบบมีส่วนร่วม ในลักษณะของการร่วมการตัดสินใจ ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา ทีมงานบุคลากรโรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ส่งเสริมและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อย่างต่อเนื่อง ด้านที่สาม ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษากำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำรูปแบบงานพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีโครงการ และกิจกรรมที่ส่งเสริมผู้เรียนอย่างหลากหลาย ตรงความต้องการและสนใจของผู้เรียน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนได้ส่งเสริมและพัฒนาเครือข่ายบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมในสถานศึกษา เช่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน เครือข่ายสถานศึกษา และองค์กรภายนอกสถานศึกษา มีการจัดระบบให้บริการผู้เรียนในสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับทุนสนับสนุนการศึกษา และความช่วยเหลือจากเครือข่ายต่างๆ ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้าร่วมการอบรมและพัฒนาตนเองทางวิชาชีพ เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานต้นสังกัดและองค์กรภายนอก นำความรู้ที่ได้ไปบริหารจัดการ และถ่ายทอดให้กับครูและบุคลากรในสถานศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่หนึ่ง กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี สภาพปัญหา การบริหารจัดการสถานศึกษา คุณภาพการศึกษา เนื่องด้วยสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้โรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติ ออนไซต์ได้ ทำให้โรงเรียนต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนทางไกล ในระยะสองปีการศึกษาที่ผ่านมา ส่งผลให้นักเรียนมีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ดังนั้น โรงเรียนวัดดอนไคลมีความต้องการพัฒนาเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอน ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของนักเรียน ซึ่งมีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ประชุมวางแผนเตรียมการ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาที่ดีมีคุณภาพ สอง ตรวจทานข้อมูลให้ชัดเจน เพื่อนำมาวางแผนพัฒนาผู้เรียน สาม ปฏิบัติการตามแผนงานที่วางไว้ สี่ ติดตามตรวจสอบและประเมินผล ห้า ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี หก พัฒนาและปรับปรุงการเรียนการสอนของครู ผลการดำเนินงาน ครูทุกคนมีทักษะการสอน ทักษะวิชาการ ทักษะด้านการจัดการเกี่ยวกับหลักสูตร และการเรียนการสอนที่หลากหลายตามรายวิชา จนได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Best Practice for Active Learning จำนวน ห้า คน สอง การประกวดกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice โครงการส่งเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต จำนวน สอง คน สาม นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันเรือกวดน้ำประเภทไกล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และรางวัลชมเชย การเข้าร่วมกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ระดับส่วนภูมิภาค สี่ ได้รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ห้า ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาต้นแบบ ด้านการจัดกิจกรรมการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เป็นต้น คุณครูได้รับการนิเทศ และมีการเรียนรู้ร่วมกันในลักษณะชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้โดยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีประสิทธิภาพ โรงเรียนวัดดอนไคลมุ่งพัฒนานักเรียนทุกความสามารถ และเต็มศักยภาพในทุกๆด้าน อีกทั้งยังผลิตนักเรียนให้เป็นคนดีคนเก่งของสังคม ครูมีการใช้สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย ใช้สื่อในการเรียนการสอนอย่างเต็มที่ นอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียน ยังมีแปลงปลูกผัก เกษตรสาธิต ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน ห้องสมุดมีหนังสือที่หลากหลายและทันสมัย มีพื้นที่กว้างขวางให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าตามอัธยาศัย มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ที่คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆที่ทันสมัย ให้นักเรียนได้เรียนรู้และทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนได้ทำการทดลอง มีห้องคณิตศาสตร์ มีสื่อการสอนที่นักเรียนสามารถใช้ในการเรียนการสอน โรงเรียนวัดดอนไคลส่งเสริมศิลปะมโนรา มีเครื่องดนตรีให้นักเรียนได้ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ โรงเรียนวัดดอนไคลมีสนามกีฬาที่กว้างขวาง และมีอุปกรณ์กีฬาเพียงพอต่อนักเรียน ส่งเสริมทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตเป็นอย่างดี จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ทำให้ประจักษ์ได้ว่า โรงเรียนวัดดอนไคลเป็นโรงเรียนน่าอยู่ น่าดู น่าเรียนอย่างแท้จริง ประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง กลยุทธ์การปรับพฤติกรรมนักเรียน โดยใช้กระบวนการทักษะงานอาชีพ เนื่องด้วยสภาพสังคมปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในด้านสื่อโซเชียลมีเดีย อีกทั้งปัญหาเศรษฐกิจได้ส่งผลกระทบต่อนักเรียนเป็นอย่างมาก ก่อให้เกิดความเครียด การปรับตัวที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะกับนักเรียนที่ขาดความมั่นคงทางด้านจิตใจ กลายเป็นปัญหาสุขภาพจิต สุขภาพกาย แต่หากว่านักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือพัฒนาส่งเสริม ปรับพฤติกรรมเพื่อให้เป็นบุคคลที่เก่ง ดี มีความสุข และมีทักษะชีวิต สามารถปรับตัวได้ดี ซึ่งได้ดำเนินตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ประชุมวางแผนเตรียมการ Plan สอง ตรวจทานข้อมูลให้ชัด Information สาม ปฏิบัติการตามแผนงาน Do สี่ ติดตามตรวจสอบและประเมินผล เช็ค ห้า ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี Analyze หก พัฒนาและปรับปรุง Develop ผลการดำเนินงาน นักเรียนทุกคนได้รับการส่งเสริม พัฒนาด้านทักษะงานอาชีพ รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ สามารถแบ่งกิจกรรมออกเป็นดังนี้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง รับผิดชอบดูแลต้นไม้บริเวณป้ายเช็คอิน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง รับผิดชอบรดน้ำต้นไม้ ต้นแก้วมังกร ต้นเสาวรส และแปลงเพาะต้นบอนสี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม รับผิดชอบดูแลแปลงปลูกผักบุ้ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ รับผิดชอบดูแลแปลงผักยกแคร่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า รับผิดชอบดูแลโรงเรือนปลูกผักสวนครัว นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก รับผิดชอบ ดูแลการทำกล้วยตาก อบพลังงานแสงอาทิตย์ การเลี้ยงปลาดุก การทำปลาดุกแดดเดียว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง รับผิดชอบ ดูแลการเลี้ยงไก่ไข่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง รับผิดชอบ ดูแลการเพาะเห็ดนางฟ้า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รับผิดชอบ การเลี้ยงหมูและการเลี้ยงปลานิลในบ่อปลา
ตัวอย่างการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning กิจกรรม ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงปลาดุก ปลาดุกแดดเดียว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรกัญญาณพนังค่ะ วันนี้หนูจะพาไปดูวิธีการทำปลาดุกแดดเดียว ไปกันเลยค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่งเขียง สองมีด สามกะละมัง สี่ปลาดุก ห้าเกลือ หกมะนาว
หนึ่ง ตักปลาดุกขึ้นมาจากบ่อ เลือกปลาดุกที่เหมาะสำหรับจะนำไปทำปลาดุกแดดเดียว สอง นำปลาดุกมาล้างน้ำเกลือเพื่อจะดับกลิ่นคาว สาม แล่ปลาดุกสดทีละตัว สี่ นำปลาดุกที่แล่เรียบร้อยแล้ว มาล้างน้ำเกลือและน้ำมะนาวให้สะอาด ห้า นำปลาดุกใส่ตะแกรงเพื่อสะเด็ดน้ำ หก นำปลาดุกมาหมักเครื่องปรุง แล้วนำไปตากแดดในภาชนะที่เตรียมไว้ ตากไว้สี่ชั่วโมง แล้วไปพลิกปลาดุก แล้วตากต่ออีกสามชั่วโมง เจ็ด นำปลาดุกที่ตากเรียบร้อยแล้ว มาใส่บรรจุภัณฑ์
มาอุดหนุนปลาดุกแดดเดียวโรงเรียนผมกันนะครับ
กิจกรรมดังกล่าวทำให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน จากการทำกิจกรรม เช่น การขายผัก การขายไข่ไก่ ทำให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ได้รับประสบการณ์จริง มีรายได้ระหว่างเรียน เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระให้แก่ครอบครัว และยังเห็นคุณค่าของเงินอีกด้วย โรงเรียนวัดดอนไคลขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ